หอมมากนะครับ เมื่อกี้เราเคี่ยวเครื่องไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อให้ กะทิแตกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ลงเนื้อแพะแล้วนะครับ หอมสุดๆเลยนะครับผม อันนี้ก็ประมาณ สามสิบกิโลนะครับ ซึ่งจะเคี่ยวแบบนี้ประมาณ สองชั่วโมงนะครับผม
ป่วยแล้วไม่ไม่รู้
ไม่เพื่อคอยไปเคี่ยวคอยไปเคี่ยวต่อ ค่อยไปเคี่ยวต่อนะครับผม
ไปไปไปเคี่ยวได้เติมเอาได้
อืม
นางตั้งเดียวจริงแค่ไปหน่อย
ก็คือจะต้องเคี่ยวแบบนี้ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าถ้าไม่เคี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะติดกระทะนะครับผม หอมมากนะครับ หอมสุดๆเลยนะครับผม
จุงลูกกี้ยันปะ
อืมก็ช่วยกันนะครับผม ที่นี่ก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ แกงแพะ งานนูรีของคนอิสลามนะครับผม หอมสุดๆเลยนะครับ
กัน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  ข้าวข้าวลงเก็บกินเลย
เคี่ยวกะทิสดๆแบบนี้เลยนะครับ
ไม่ต้องกลัวอันตรายเลย
เดี๋ยวจะมีการผัดหมี่ด้วยนะครับ
น้ำร้อนลวกได้ไวไหมได้ตาเลย
นี่คือแม่ครัวพ่อครัวนะครับ ช่วยกันนะครับ ถ้าไงนะครับ ก็อย่าลืมแวะมากินแกงแพะที่ เกาะหมากนะครับ ปากประยูนจังหวัดพัทลุงนะครับ สวัสดีครับผม